ห้าต้นไม้ที่คนนิยมขอหวยมีอะไรบ้างไปดูกันเลย สำหรับวิธีการที่เราจะได้มาซึ่งตัวเลขเพื่อที่จะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคต่างๆนั้นแน่นอนว่าวิธีหนึ่งก็คือการขอหวยจากต้นไม้นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการขอหวยจากต้นไม้ก็มีการเลือกต้นไม้ที่เหมาะสมที่เชื่อว่าจะให้โชคให้เลขเด็ดกับใครหลายคนนะครับสำหรับวันนี้ได้นำต้นไม้จำนวนห้าต้นนะครับที่นักเสี่ยงโชคนิยมมาให้ดูกันนะครับมาเริ่มกันที่ต้นที่หนึ่งได้แก่ต้นเศรษฐีวินสันนะครับเชื่อกันว่าถ้าต้นเศรษฐีวินสันออกดอกแล้วแสดงว่ากำลังจะให้โชคทำให้นักเสี่ยงโชคหลายคนจะต้องทำนุบำรุงดูแลรักษาให้ต้นเศรษฐีวินสันนั้นออกดอกออกมานะครับโดยวิธีการขอหวยจากต้นเศรษฐีวินสันก็คือก่อนวันหวยออกประมาณ หนึ่งถึงสาม วันในช่วงโพเพหรือว่าช่วงเย็นนะครับจุดธูปเก้าดอกไหว้นางไม้ที่สิงสถิตอยู่ในต้นเศรษฐีวินสันขอให้มาเข้าฝันบอกเลขเด็ดหรือว่าบางคนอาจจะหลับไปแล้วไม่ฝันอะไรเลยก็สามารถที่จะมาดูตัวเลขที่ปรากฏอยู่ในใบอ่อนใบบนสุดของต้นเศรษฐีวินสันได้เช่นเดียวกันนะครับต้นไม้ต้นที่สองที่คนนิยมขอหวยก็คือต้นตะเคียนนะครับถือว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่สิงสถิตของนางตะเคียนสำหรับวิธีขอหวยจากต้นตะเคียนก็คือจะนิยมทำในช่วงโผเพนะครับหรือว่าช่วงหัวค่ำโดยการนำแป้งไปโรยที่ต้นใช้มือลูบคลำถ้าตำแหน่งไหนลูบคลำนานเกินห้านาทียังไม่มีตัวเลขปรากฏขึ้นมาก็ให้เปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆหากทำเกินสามตำแหน่งแล้วยังไม่มีตัวเลขปรากฏขึ้นมาก็แสดงว่าเจ้าแม่ยังไม่ให้โชคกับเราในงวดนั้นนะครับหรือสถานที่บางแห่งก็จะมีเซียมซีวางไว้เราก็สามารถที่จะเขย่าเซียมซีเพื่อขอตัวเลขได้จากเจ้าแม่ตะเคียนได้เช่นเดียวกันนะครับต้นไม้ต้นที่สามที่คนนิยมขอหวยก็คือต้นไทรนะครับ โดยการขอพรจากต้นไทรขอโชคขอลาภรวมทั้งการบนบานศาลกล่าวขอเลขเด็ดสำหรับการขอหวยจากต้นไทรนั้นนิยมบนบานด้วยผ้าแพรเจ็ดสีชุดไทยเครื่องแป้งและดอกไม้สดนะครับต้นไม้ต้นที่สี่ที่นิยมขอหวยก็คือต้นโพนะครับช่วงเวลาใกล้วันหวยออกขอหวยจำนวนมากจะไปรอให้ใบโพร่วงหล่นลงมาเพื่อนำมาตีเป็นตัวเลขนะครับถ้าเราเห็นใบโพร่วงหล่นลงมาแล้วให้หยิบใบโพขึ้นมาดูอาจจะมีตัวเลขปรากฏอยู่บนใบโพนั้นก็เป็นได้หรือว่าบางท่านบางคนก็จะจุดธูปอธิษฐานไหว้ต่อเทพารักษ์ที่สิงสถิตอยู่ในต้นโพเพื่อให้ดลบันดาลให้ฝันเห็นตัวเลขเมื่อถูกหวยแล้วนิยมแก้บนด้วยน้ำอัดลมหมากพลูผ้าสามสี ต้นไม้ต้นที่ห้าที่นิยมขอหวยก็คือกล้วยตานีนะครับ เชื่อกันว่าถ้ากล้วยตานีออกปีออกมา ถือว่านางตานีกำลังจะมาโปรดแล้ว ให้ทำพิธีขอหวยได้เลยนะครับ การขอหวยจากนางตานีนั้น อาจจะนำน้ำแดงมาถวาย ผ้าแดงพันรอบต้นกล้วยตานี ให้เหมือนกับว่ากำลังนุ่งห่มผ้าให้นางตานี เสร็จแล้วจึงอธิษฐานขอพรให้นางตานีคุ้มครองคนในบ้าน ปกปักรักษาคนในบ้าน รวมถึงขอให้มีโชค มีลาภโชคดี อาจจะถูกหวยรวยเบอร์ก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็คือ ห้า ต้นไม้ที่คนนิยมขอหวยกันนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดี